สวัสดีครับ
ครับผมมาจากช่องพ่อบ้าน Station ครับ
ครับผมโบจาก Spirit Channel ครับวันนี้เลิกงามยามดีวันนี้มา Dr.Bike เย้
นัดกันไม่นานมากกว่าจะได้มีโอกาสมา
วันนี้มา Dr.Bike ก็เรียกว่าท่อในตำนาน วันนี้เราจะมาติดตั้งท่อ Yoshimura กับ CT 125 ครับ ที่เรามาร้าน Dr.Bike นี่ต้องบอกก่อนว่าเขาเป็นตัวแทนจำหน่ายท่อ Yoshimura ไม่ใช่รุ่นแค่ CT 125 รุ่นเดียว แต่จริงๆแล้วอ่ะเขามีหลาย ๆ รุ่นเลย
Yoshimura เนี่ยเขาทำท่อให้ตั้งหลายรุ่นต่ำกว่า 400 เขาก็มีหมดนะก็จะเป็นพวกนินจาอะไรพวกนี้ก็มีให้ใส่ จะเป็นพวก CB 650อะไรพวกนี้มีหมดมีหมดยันตัวพันอ่ะ
โอ้โห เรียกว่าไม่มาไม่ได้ เอาล่ะ มากับผู้เรียกว่าแนะนำสินค้าละกันของ Dr.Bike ของเราวันนี้นะครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ได้เลยค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะเป้นะคะ ก็วันนี้ก็จะมาแนะนำท่อ Yoshimura ตัวนี้นะคะ
ครับ
ก็คือจะเป็นตัว CT 125 เป็น GT Magnum นะคะ ซึ่งตัวนี้ค่ะก็จะมีความดังที่ไม่เกิน 95 เดซิเบล
อ๋อ
ตัวนี้มีมอกด้วยนะคะ ขับไปก็คือตำรวจไม่จับแน่นอน แล้วตัวนี้จะมีตัวเลือกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นกาดกันความร้อน ซึ่งหลายๆคนจะเห็นว่าท่อ CT นะคะ กังวลว่าตรงคอท่อ
อ่า
จะโดนขาเราหรือเปล่า ตัวนี้ก็มีกาดกันความร้อนเสริมให้ด้วยค่ะ ในท่อก็จะมีพวกแคมรัดมีชุดน็อตมีอุปกรณ์
อ๋อ
นอกจากนี้ยังมีใบรับประกันให้ด้วย1 ปี
มาดูข้างในกันหน่อยว่าเป็นยังไง
ใช่ค่ะ นี่ค่ะ ข้างในก็จะมีการอย่างนี้ กลับมา ซึ่งที่ร้านก็จะเรียกว่ากาบมะพร้าว ซึ่งจริงๆไม่ใช่นะคะ ค่อนข้างจะแน่นหนานิดนึง ในนี้ก็จะมีกาดใช่
อ๋อนี่กาบ
โอ้
ค่ะ
Yoshimura
อย่างนี้ด้วย ตรงนี้จะเป็นกาดตรงคอท่อนะคะ ตรงนี้ก็จะเห็นได้ว่า อาจจะสกรีนคำว่า Yoshimura มาด้วย
อ๋อ
ใช่ค่ะ ตรงนี้แล้วก็ขออนุญาตวาง
โอเคแล้วก็จะมีกากมะพร้าวเต็มไปหมดเราต้องช่วยดึงกากมะพร้าวไปก่อน
กาบมะพร้าวได้มาหมด ใช่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นส่วนตรงคอท่อค่ะ ก็คือของ Yoshimura จะมีเอกลักษณ์ตรงงานเชื่อมกันนะคะ ก็คืองานเชื่อมค่อนข้างจะละเอียดนิดนึง จะเห็นได้ว่าจะต่างจากงานไทย
เปิดให้ดูคนดูต้องเห็น
ใช่ค่ะเนี่ยค่ะ ดูตรงรอยเชื่อมเลยค่ะ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความภาคภูมิใจของ Yoshimura เหมือนกัน ใช่ค่ะ
อ๋อ
อย่างที่เป้บอกในนี้มันจะมีใบรับประกันให้ ตัวนี้ค่ะ พร้อมชุดสติกเกอร์
อ๋อ อืม
แล้วก็คู่มือก็คือจะมีว่าในนี้มีอะไรบ้างเนี่ยค่ะ เราก็สามารถเช็คได้ว่าอุปกรณ์ในนี้ครบไหม มาดูกันได้เลยค่ะ
โอ้โหหลุดมาทางนี้ละไหลอืด
จะเห็นได้ว่านี่ค่ะ เราจะมีตรงนี้ก็คือเป็นมาตรฐานใช่ค่ะ
มีสปริงเขียนซะด้วย
แล้วก็ตรงรีเวทตัวนี้จะเป็นเอกลักษณ์ของ Yoshimura เหมือนกัน ซึ่งตัวเนี้ย
อืม
ที่อื่นจะไม่มีจำหน่าย ไม่มีแยกแน่นอนจะมีเฉพาะของโยชิ แล้วก็ตัวนี้ค่ะหัวจับก็เป็น Yoshimura และอย่างที่เป้แจ้งไปนะคะ ตัวนี้มก.ค่ะดูได้เลย
มีมอบอกด้วย
มีมอกด้วย
ใช่ค่ะมีเลขที่มก.มีรุ่น แล้วก็ตรงนี้คือ QR code เราสามารถใช้โทรศัพท์อะค่ะ ยิง QR code แล้วก็ตัวนี้จะลิงก์เข้าโรงงานเลยว่า
อ๋อ
ท่อของคุณผลิตยังไงมายังไงอะค่ะ
เนี่ยมี QR code ด้วยแนะนำนิดนึงว่ามีรุ่นอะไรบ้าง
ที่ Dr.Bike ค่ะ มีหลากหลายรุ่น หลากหลายนี่มาทั้ง
อืม
racing ทั้งตัวญี่ปุ่น ทั้งอเมริกาค่ะ
อ่า
จริงๆก็มีพวก NMAX ด้วย XMAX ด้วย Forza ด้วย แล้วก็มีพวกมังกี้อย่างเงี้ยมีค่อนข้างจะครบอยากได้รุ่นไหนสอบถามได้เลย สอบถามเข้ามาในเพจได้เลยค่ะ
เพจอะไรครับเวลานี้โฆษณาครับ
<laughs> ก็ฝากเพจ Dr.Bike ด้วยนะคะ หรือว่าลูกค้าที่อยากดูสินค้ารายการอื่นก็ไปดูที่เว็บไซต์ของ Dr.Bike ได้เลยค่ะ
นะก็ลองดูนะครับว่าอยากได้อะไรไม่ใช่แค่ CT อย่างเดียวแต่มีรุ่นอื่นด้วยลองมาดูนี่ก็
ใช่ค่ะมีครบจบทุกรุ่นแน่นอน ถ้าซื้อท่อ Yoshimura ที่ก็เราติดตั้งให้ฟรีด้วยได้ค่ะ
อันนี้บอกก่อนนะพี่โบจองมานานแล้วนะครับไม่ใช่ว่าปุ๊บปั๊บเข้ามาทำได้เลยนะก็ใช้เวลาเป็นเดือน
<laughs> ใช่ค่ะ ใช่ค่ะต้องจองล่วงหน้าเพราะว่าเราจะมีคิวช่างค่อนข้างจะแน่น ถ้าใครสนใจก็จองเข้ามาได้ แล้วก็สินค้าบางตัวก็ไม่สามารถสั่งของได้ตรงนี้เลยก็ต้อง pre-order ไว้ อย่างเช่นพวกตัวอเมริกาอย่างเงี้ย ก็จะมีลูกค้าประมาณพวกไทอัมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีเข้ามาก็ต้องสั่งล่วงหน้าไว้ใช่ค่ะ
ยังไงก็ลองติดต่อที่เพจดูนะครับเอาละเดี๋ยวเราไปดูตอนติดตั้งกันว่าเป็นยังไง ท่อของ Yoshimura เนี่ยเวลาติดตั้งเนี่ยแต่ละคันที่ใช้เวลานานไหมครับ
ก็เฉลี่ยประมาณ 25 ถึงประมาณไม่เกิน 40 นาทีครับพี่ แต่คือลูกค้าที่เข้ามาที่ร้านเนี่ยปกติต้องรอเพราะว่า มากันนี่โหเยอะอยู่นะครับ ก็
คุยง่ายว่าต้องจองคิว
อาจจะมีเวลาคลาดเคลื่อนนิดนึงอะไรเงี้ยพอยของเรานี่คือติดตั้งฟรีครับ ติดตั้งฟรีทุกรุ่นนะครับ แต่เวลาการติดตั้งเนี่ยเฉลี่ยรถ CC น้อยกับ CC สูงบางทีก็จะต่างกันนิดนึง เพราะว่าส่วนประกอบของการใส่ท่อตัวน็อตยึดท่อจุดยึดจะไม่เหมือนกันแต่ละรุ่น
อ๋อ รถยิ่งใหญ่อาจจะใช้เวลานานถ้ารถเล็กก็อาจจะใช้เวลาไม่นานมากอ๋อก็ยังไงก็มาดูกันเนาะ
ใช่ ครับ
เอาละเสร็จกันเรียบร้อยแล้วกับท่อ
ครับ
Yoshimura
โอเวอร์อยู่คนเดียวนะ
ดีใจไงบอกโอ้โห
ครับ
อ่า
ใครๆก็อยากได้อ่ะพี่แนะนำหน่อยครับมันดียังไงครับ
นะ
ตัวนี้จะเป็น Yoshimura GP Magnum นะครับ ชื่อรุ่นเป็น Spec Full System นะครับ Cover Carbon นะครับ ส่วนประกอบก็จะมีที่ให้มาก็จะมีเป็นชุด Full ของตัว CT 125 นี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีการ์ดตรงช่วงเกียร์เนาะ แล้วก็จะเป็น Cover Carbon นะครับ rivet แท้งานแท้ทั้งหมดนะครับ จะสังเกตได้ที่ตัวสปริงตัว rivet ต่างๆ นี่จะเป็นงานละเอียดมากนำเข้าจากญี่ปุ่นนะครับ
อืม
แล้วก็ ที่สำคัญตัวนี้เลยเป็น accessory เรียกว่าที่นิยมมากสำหรับตัว CT 125 ครับ จะเป็นคาร์บอน head guard ครับ ตัวนี้จะเป็น material คาร์บอนที่นำเข้าแท้จากญี่ปุ่นที่ทาง Yoshimura ทำสเปคพิเศษมาเพื่อ CT 125 เลยครับพี่ ก็ในส่วนของตัวท่อเดิมอะครับ น้ำหนักจะอยู่ที่ 4.8 กิโลนะพี่ แต่ตัวเนี้ย ตัวคาร์บอนเนี้ยจะเป็นสเปคที่เบาที่สุดในบรรดา CT 125น้ำหนักจะอยู่แค่
อ๋อ
2.9 กิโลเท่านั้นนะครับ
หายไป2 โลนะ
เรียกได้ว่าถ้าในแง่ของรถเดิมๆ ถ้ามาใส่ท่อในเรื่องของแรงม้ามีผลแน่นอน
อืม
แต่ว่าพวกนี้มันเป็นอะไรที่ต้อง เป็นการแต่งรถที่แบบต้องเริ่มมาจากต้นเนาะตัวท่อนี่คือส่วนประกอบส่วนหนึ่งเท่านั้น ทางร้านรับประกันให้1 ปีนะครับ
1ปีนะครับ 1ปี
หนึ่งปีด้วย
ครับ แล้วก็ที่ร้านนี่จะเป็น authorized dealer ของ Yoshimura โดยตรง
ร้านชื่ออะไรครับขอหน่อยครับ
ร้าน Dr.Bike ครับ Dr.Bike
เอาทำไม
ร้านดังย่านโชคชัย 4ครับพี่ ครับผมก็ใครที่สนใจท่อก็ติดต่อมาให้ทาง FanPage Dr.Bike นะครับ แล้วก็มีเพจย่อยจะเป็น Yoshimura Thailand by Dr.Bike นะครับ ใครที่สนใจก็ติดต่อเข้ามาได้เลยครับ
อืม
ก็อย่างที่บอกนะครับ Dr.Bike ไม่ได้มีแค่ท่อนะครับลองดูที่เพจ
ครับผม
ของแต่งเขาเยอะมาก
มีหลายอย่างเลย
ครับ
อ่า
เยอะแยะมากมายนะครับยังไงลองดูที่เพจแต่เราไม่ได้จบแค่ตัวนี้ที่
อือฮึ
Dr.Bike ตอนหน้าเดี๋ยวเรามาดูนะครับว่ามีอะไรนะครับตอนนี้ประมาณนี้ละกันนะครับ
ครับ
อือฮึ
ขอขอบคุณ Dr.Bike นะครับที่ให้เรามาถ่ายทำที่นี่นะครับ
ครับเอ
โอเควันนี้ประมาณนี้นะครับตอนหน้าเป็นอะไรมาดูกันวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ
ดีครับ
สวัสดีครั บ